แล้วพี่น็อตอยู่ตรงไหนเนี่ย
เออ <laughs> คือจริงๆพี่จะบอกว่าพี่ก็ไม่ได้ไปเล่นรับเชิญอะไรหรอกนะแต่ว่าพี่เนี่ยไปตะลุยกองถ่ายเข้ามาเฉยอะ
โอ้พี่ผมก็นึกว่าพี่ได้เล่นนี่พี่ขี้โม้เนี่ยนะ
เออเอานะเอานะเอานะเดี๋ยวไปดูดีกว่าว่าเราจะเจอใครบ้างนั่นไงนั่นไงเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
สวัสดีครับ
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 สวัสดีครับผมกันนภัทรครับ
สวัสดีครับผมโตโน่ภาคินครับ
ก็วันนี้
ได้ยินกันไหมครับได้ยินนะ
พูดดังก็ได้ธรรมดา <laughs> คือตอนนี้เนี่ยเขาถ่ายทำกันอยู่นะครับก็เลยรู้สึกว่าเดี๋ยวเสียงดังมากจะไปรบกวนเขา
ใช่แต่ว่าวันนี้เรามาสัมภาษณ์กันในบ้านของพวกเราเลยก็คือบ้านของลูกพี่ลูกน้องนะครับ วันนี้เราสองคนมาถ่ายตอน ลูกไม้ของลูกหมง
ใช่ครับ
ครับผม
จริงเหรอวะ เดี๋ยวฉันช่วย เฮ้ย เขี่ยอย่างนั้นจะหมุนมาได้ยังไงวะ ทางนี้ทางนี้เดี๋ยวไม่หน่อย ขวาหน่อยขวาหน่อยเฮ้ยผมจับมันเหรอ
รู้สึกไงครับที่ได้มาโอกาสมาเล่น Sitcom เรื่องนี้
ส่วนตัวเราดีใจมากดีใจ
อันนี้คือถ้ามีกล้องถ้าไม่มีกล้องปุ๊บ
เหนื่อย คือหนักใจมากแต่ว่าพอได้โอกาสมาเล่นจริงๆแล้ว เป็นงานที่มีความสุขมาก เพราะว่าที่กองถ่ายเนี่ยก็เหมือนบ้าน ได้มาเจอกับพี่น้องพ่อแม่อะไรเงี้ยมันก็มีความสุขมากๆครับไม่ว่าจะเป็น ผู้กำกับไปจนถึงช่างไฟเลยก็เป็นเหมือนเพื่อนเหมือนพี่กันหมดครับก็เลยรู้สึกดีใจมากที่มาเล่นเรื่องนี้
เราไม้มาทำไมมาเขี่ยใบไม้สร้างรังเหรอ
ผมอยากจะบอกว่าตั้งแต่ผมเกิดมาในชีวิต ตั้งแต่ผมเคยร่วมงานกับใครมาสักคนหนึ่งผู้ชายคนนี้เป็นคนที่ผมจะไม่ลืมครับเพราะว่าเขาใช้งานผมหนักเหลือเกินครับผมก็
ก่อนที่มันจะขยี้ไปมากกว่านี้นะครับไปคุยกับเขาดีกว่าครับผู้กำกับคนนี้สวัสดีครับพี่กิ๊ก
สวัสดีครับ
ครับผมแนะนำชื่อนามสกุลแล้วก็ประวัติเคยทำอะไรบ้างครับ
เอาชื่อสมมุติได้ไหม
ได้จ้ะ
พี่กิ๊กคิกกระปูครับ แต่ก็ชื่อถ้าเกิดชื่อจริงเนี่ย พงศักดิ์ฉิมเจริญครับ
ครับผม
แต่ถ้าเกิดชื่อในวงการเนี่ยกิ๊กคิกกระปูครับ
เราจะให้มาดูแบบเจาะลึกเลยนะครับว่าในกอง Sitcom เนี่ยเขาทำงานกันยังไงนะครับนี่ครับมีคนดูจริง นี่คือมีคนดูจริง
นี่คือจะบอกว่าเสียงหลายๆคนที่บอกว่าเป็นเสียงเอฟเฟกต์เนี่ยในการหัวเราะต่างๆมุกต่างๆไม่ใช่เสียงเอฟเฟกต์ครับเป็นเสียงที่เกิดจากคนดูที่เขานั่งดูเทปเราตอนที่เราแสดงอยู่
ครับผมก็คือถ้าไม่ขำเขาก็ไม่หา
ดังให้กับ
ครับผมพลอยรู้สึกยังไงที่ได้มาเล่น Sitcom เรื่องลูกพี่ลูกน้องครับ
ตอนแรกหนูรู้สึกดีใจมากเลยนะคะแต่เสียใจมากที่ได้มาเล่นกับพี่โตโน่ค่ะ
ใครเขียนบทวะ ใครตัว
เราก็ขอบคุณแฟนๆชาว Song Network นะครับแล้วก็ขอบคุณทีมงานนะครับที่ให้โอกาสเรามาเป็นพิธีกรที่มั่วมากๆในวันนี้
ใช่ครับก็วันนี้ก็ได้เห็นถึงการทำงานแล้วก็เบื้องหลังต่างๆของลูกพี่ลูกน้องไปแล้วนะครับผมได้สัมภาษณ์กับ นักแสดงต่างๆหรือผู้กำกับด้วยนะครับว่าบรรยากาศของลูกพี่ลูกน้องเนี่ยเป็นยังไงนะครับผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยคงจะ ได้เห็นแล้วก็รู้ว่าเบื้องหลังเนี่ยก่อนจะมาเป็นเบื้องหน้าเนี่ยเป็นยังไงนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยครับกับละคร Sitcom ลูกพี่ลูกน้องนะครับผมรับรองว่าสนุกสนานเฮฮาแน่นอนทุกวันเสาร์เวลา6 โมงเย็นทางบุรณัยทีวีครับ
ก็เราต่างคนมีใจและซึ้งผูกพันกับครอบครัวนี้ต่อให้แตกต่างอย่างไร ก็ต้องมองข้ามบางตอนก็ต้องยอมกันไปก็เราตอนนี้ใช่คงอื่นไกล ลูกพี่ลูกน้อง